สี่เทคนิคเรียกพลังกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ข้อหนึ่งนะครับ เปลี่ยนอิริยาบถ เวลาคุณเครียด ไม่สบายใจ ให้คุณรีบเปลี่ยนทันที ข้อสองคิดถึงคนที่เรารัก และ คนที่รักเรา คิดถึงตอนเด็กๆที่ร่าเริงแบบสบายใจอยากทำอะไรก็ทำข้อสามครับ เรียก พลังตัวเองกลับมาและพูดกับตัวเองจากภายใน สู่ภายนอก ยกตัวอย่าง ถ้าเราเครียด ให้เรา พูดกับกระจกแล้วก็พูดกับตัวเอง ตัวฉัน คือคนที่ยอดเยี่ยมตัวฉันคือคนสำเร็จ ข้อสี่นะครับหาไอดอล ของตัวเองที่เราชอบ และ สวมบทบาทเป็นคนนั้นทันที โดยการเซเยสฉันคือคนคนนั้น ฉันคือผู้สำเร็จ และทำโดยทันที สรุปสี่ข้อนะครับเรียกพลังกลับมาอย่างรวดเร็วข้อหนึ่งครับเปลี่ยนอิริยาบถ ทันทีเวลาเราเครียดหรือว่าไม่สบายใจข้อสองครับคิดถึงคนที่เรารักและ เขารักเราแล้วก็ ตอนที่เราเป็นเด็กๆร่าเริงร่าเริง ข้อสามครับ เรียกพลังตัวเองกลับมา โดยการพูดกับตัวเอง พูดจากภายในนะครับสู่ภายนอกโดยการ พูดกับตัวเองบนหน้ากระจกนะครับข้อสี่หาไอดอล ที่ตัวเองชอบ และสวมบทบาทเป็นคนนั้นทันทีและคนก็บอกว่า say yes ฉันคือคนคนนั้นฉันคือคนสำเร็จ องค์ความรู้นี้ ผมได้มาจากอาจารย์บัณฑิตนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของผมเองอาจารย์ของอาจารย์ ถ้าคุณมีเคล็ดลับ สี่วิธีนี้ คุณก็สามารถเรียกพลังกลับมา